โอเคนะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ part ที่ 7 กับเกม Planet of Lana กันอีกแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราผ่านอุปสรรคมามากมายนะทั้งหุ่นยนต์ยักษ์ แมงมุมยักษ์แล้วก็ได้วิ่งผ่านทุ่งหญ้าอันกว้างไกลและได้มาถึงทะเลทรายแห่งนี้นะครับ ก็ part นี้จะเป็นยังไงต่อไป เราไปดูกันเลยครับผม
part นี้แล้วก็ไปกันต่อดีกว่านะเดินทางกันต่อ ปุ๊บไป ดีไปเฉยๆนะ อีกทีหนึ่งมันจะเอาดีไหม เงี้ยว เวลาเราเรียกฮีโร่น้องจะตอบกลับด้วยนะ โอ้ยมันเป็นทะเลทรายแบบแห้งแล้งจัดเลยอะทุกคน น่ามีหุ่นยนต์ โอเคลบ เราต้องขึ้นข้างบน รอมันหันหลังก่อน ตรงนี้น่าจะรอดปะ เนี่ย รอมันหันหลัง โอเคขึ้น ขึ้น ลุกเร็ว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 จะหมุนขึ้นมาเร็วขึ้นมา ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เกินไอ้นี่เกิน ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า ไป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 โอเค ผมจะมัวช้าไม่ได้นะแล้วตอนนี้ไปช่วยคุณพี่ของเรา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยอีโร่ โดนเขายังลากไปไม่สุด จะลากไปสุดขอบโลกหรือไงเนี่ยฮะ โอ้โหเรามาเจอกับ อะไรอีกครับเนี่ยเดี๋ยวนะ เข้าเมืองอีกแล้วเหรอ โอ้ข้างบนนั้นมีปุ่ม โอเค เราต้องลงมาข้างล่าง ตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อนี่เจ้ามูล โตถึงปะ อ๋อ โอเคเราต้องให้เจ้ามูลอยู่ตรงนี้แล้วเราก็โดดไป เอาไฟลงตรงนี้ นะ แล้วเราก็ดึง เราต้องดันเจ้านี่เข้าไปปะน่าจะอย่างนั้น โอเค แล้วเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน เราก็ขึ้นมาด้านบนฐานตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ให้เจ้ามูลตามมา หรือเปล่านะ ไม่ใช่ดิ เราต้องให้เจ้ามูลไปคุมน้องอีกรอบนึง เดินมา ไปเจ้ามูลตามมา
Olai.
โอเคมันเป็นแท่นลิฟต์กดได้นะ ตามแล้ว ขึ้นไป
Kielo? Kielo muy.
ให้เจ้ามูลกดเล่น ขึ้นมา ไปกันต่อดิไป ทะเลทรายอันร้อนระอุ เหมือนประเทศไทยเลย เฮ้ย นี่ต้องไปไหนเนี่ยยังไงเนี่ยโอเคต้องให้เจ้ามูลไปกดปุ่ม
Pamaki.
แล้วก่อน กด
Kielo.
แงบ ขึ้นไป กดอีกทีอ๋อเราต้องขึ้นมาบนนู้นโอเคโดยการไต่เชือก
Kielo.
ไต่เชือกขึ้นมา
Kielo.
กดให้หน่อย กระโดดไปกดอีกทีนึง
Kielo.
มีหุ่นด้วยเหรอ ยังยากไม่พออีกเหรอทุกคน
Kielo.
ที่เจ้ามูลอย่างนั้นแล้วกัน น่าจะปลอดภัยกว่า น่าจะต้องลองไปฝั่งนู้น กดแล้วเราก็วิ่งกลับ รอ ลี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  กดลง ตามมาเจ้ามูลเร็วตามมา เฮ้ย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 กดผิดกดผิด ใจเย็นเร็วเจ้ามูล เก่งมาก เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีประตูหรือเปล่า ใช่ปะไม่ใช่บอกไม่ใช่ไม่ใช่เราหลงผิดไปเองโทษที ไปกันต่อ โอ้ยเดินไกลอีกแล้วทุกคนฮะ นาหน้าของเราจากเมือง เป็นชาวเมืองริมน้ำต้องมาวิ่งกลางทะเลทรายร้อนระอุอย่างกับประเทศไทยนะตอนนี้ แต่ตอนนี้พายุเข้านะทุกคนฝนก็จะเย็นๆหน่อย นี่เป็นปุ่มอะไรอ่ะกดเล่น อืม อืม ข้างบนไปอยู่งั้นเหรอนะ โอ้ยทำอย่างนี้ได้ ไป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 ลาหน้าไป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  ทันไหม ทันอยู่ โอเคแล้วก็ได้เวลาควบคุมเจ้านี่แล้ว มานี่ ไอ้น้อง เอาไม่ใช่หรอ อ๋อมันเป็นเครื่องดูดเหล็กวะ เออ มันพังเลยปะ อ๋อไม่พังอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันนี่ไอ้น้อง ก็ จะหมุนปิดนี่ไง เสร็จละ แล้วก็เสร็จแล้วปะ แต่ข้างบนตรงเนี้ยมีของแน่นอนเซนส์มันบอกว่ะคน มันขึ้นมาข้างบนตรงนั้นจะถึงหรือเปล่าวะ ไม่ถึงอยู่ถึงอยู่ อ่า นี่ไง ถึงเราจะพลาดมาเยอะแล้วก็เถอะ โอเค อันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋ออันที่10โอเคฮะเราพลาดมาเยอะเลย แล้วก็ ไม่เป็นไรพลาดแล้วพลาดไป ตามมามูล ได้เวลาไปละ อันนี้ขึ้นไงเนี่ย อ๋อ โอเครู้เรื่อง ดื้อดื้อ ประมาณนี้ปะ สุดแค่นี้โอเค ปึ๊บ ขึ้นมา ก็โดดไป จะมูลไปเอาเชือกให้หน่อยลูก อึ๊บ เขี่ยลงมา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  เร็ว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  อีก เก่งมาก อุ้ย มานี่เร็ว อึ๊บอุ้ย โอเคโดดไม่พลาด รอดอยู่รอดอยู่ไปกันต่อ ทะเลทรายร้อนระอุอีกแล้วเป็นทุ่งหญ้ากว้างๆตอนนี้ เดินข้ามมา เจอกับอะไรเอ่ย ปริศนาอีกแล้ว อันนี้ต้องให้เจ้ามูลไปกัดแน่นอน แล้วก็ เจ้ามูลขึ้นถึงปะ
Pamaki.
ขึ้นถึงอยู่กัดเลยลูก
Kialo, kialo muy, kialo.
กันเลยกันเลยเดี๋ยวพี่โชว์เทคนิคการกระโดดนะ
Ima muy.
เจ้ามูลดูแล้วจำนะน้อง นิดนึง ถึงไหมเนี่ยอึ๊บโอเคถึงมา เจ้ามูลตามมาเฮ้ยเราเข้าถ้ำอีกแล้ววะ เป็นคนถ้ำ มองอุ้ยตรงนี้ห้ามโดนอุ้ย อุ้ยพัดลม ผมมี2จังหวะ โอ้มันไม่ได้แรงมากนึกว่าจะแบบพัดตัวเราปิวอะไรเงี้ยไม่ได้แรงมากไม่ได้แรงมาก อ่ะ มันพัดเราไม่ปิวแต่มันพัดเจ้ามูลปิวโอเค งั้นเราก็ต้องไปคนเดียวแล้วนะ อุ้ยแต่มันก็ต้านเราเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือถ้ามีเราโดดไม่ข้ามแน่ๆ อึ๊บ รออย่าโดนปั่น ไม่ดีไม่ดี มา วิ มันไม่เห็นเราใช่ไหม ไม่หรอกมั้งอยู่สูงขนาดนั้น เราต้องปิดอันนี้แล้วเราก็ไปควบคุม หุ่นยนต์พวกนั้น ไปควบคุมหุ่นยนต์ ทันไหมทันอยู่โอเครอด เดินไปเลยปล่อยไปเลยลูกปล่อยไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว พี่ดูเอง ปึ๊บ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  ตอนลมพัดน้องจะแบบสโลว์ด้วยนะ นี่มันจะคุมอะไรวะ เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้แหละ แล้วก็ ข้างบนตรงนี้ก็มีเหรอ โห เยอะเหลือเกิน โอเคไปทางนี้ไม่ได้แสดงว่าเราต้องพาเจ้ามูลขึ้นตัวนี้แน่เลยแล้วก็ พาเข้าไป ปุ่มยากซะด้วยนะ เฮ้ยแต่ตัวนี้โดนไม่เป็นไรนี่หว่า เอ้ย บินต้านลมได้ปะต้องลอง อ๋อได้อยู่ โอเคโอเคเกณฑ์ละเกณฑ์ละเกณฑ์ละเราต้องให้เจ้ามูลขึ้นตัวนี้ เจ้ามูลขึ้นไป แล้วทีนี้เราต้องคุมดีๆเว้ยทุกคน ปึ๊บขึ้นไป เออ เฮ้ยเจ้ามูลโดนกระแทก ขึ้นมา รอพัดลม แล้วเราพุ่งออกไปเลย ไปแล้วโอเค เอาละเจ้ามูลออกมาทางนี้ละ เจ้ามูลกดปุ่มไง โอเคแล้วก็เจ้ามูลกัด เออ ลงมาลองนี้ เรากลับเลย จบสักทีนะโอเคเราไปหาเจ้ามูลกัน
Olai.
โอเค มูลตามมาแล้ว เหนื่อยมากทุกคนเลย ปริศนาเมื่อกี้มันยากอยู่นะ กินพลังงานมาเยอะอยู่ เฮ้ย พี่ชาย พวกมันยังบินกันไม่ไปไม่หยุดว่ะ มันจะเดินมาถึงไหนถึงนั้นใช่ไหมเราหันหลังกลับไปเปล่า เดินหันหลังกลับไป มันเดินแค่นี้หรอ อุ้ยเจ้ามูนอ๋อเจ้ามูนลง บดหลุมได้ มันจะเป็นหลุมตรงนู้นฮะเดี๋ยวรอ มุดเลย แล้วเราวิ่ง หยุด
Imamugi.
เราต้องล่อแทนปะ นะ โอ้เรามีที่รอดอยู่เรามีที่รอดอยู่ เรามาหันหลังกลับไปก่อนเรามาหันหลังกลับไปก่อนโอเคแล้วเราโผล่ ยืนโผล่ตรงนี้ ตามมาแล้วตามมาแล้วเอ้า เฮ้ย เรามาหันหลังโอเคเราวิ่งมา น้องลงปึ๊บโอเค มันไล่มันเห็นน้องลง เราวิ่ง นี่ลง เราโผล่ ให้น้องตามมา ตรงนี้หยุด โอเค รอ มันหันกลับมา น้องตามมาโอเคเรารอดละไปกันต่อแล้วก็นะ โอ้มีตัวเหรอ จริง โอ้มันโดดขึ้นโดดลง โอเคแล้วงั้นเราก็ต้องวิ่งเลย วิขาหุ่นยนต์โผล่ แล้วจ้า เรียบร้อยโดนเหยียบหัว แสดงว่าต้องให้เจ้ามูลโดดไปตรงนู้นหรอ จริงด้วย มา ด่วนเจ้ามูลวิ่งมา รอดละ รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย โอเค อุ้ย เอ้าเฮ้ย ไปนะ ไปนะเจ้ามูล เจ้ามูล ไม่ โอ้ย เจ้ามูล เฮ้ย ทำลายจิตใจ เฮ้ย โอ้เราต้องรีบแล้วทุกคนนะไป เราไปทางนั้นไม่ได้เราต้องมาทางนี้แทน พี่บอกนั้นต้องทิ้งเจ้ามูลเลยอ่ะ เดี๋ยวน้องโดนจับเฉยๆ น้องน่าจะโดนจับเฉยๆปะ ขอร้องอย่าตุยเลย เพื่อนที่สนิทของเรา ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา โอ้โหลมแรง โอ้โหลม ฝุ่นขนาดนี้ พายุทะเลทรายเหรอครับทุกคนนะ หรืออะไร เจ้ามูล ฮีโร่ ผมเราเสียทั้งคู่ไปเลย โดนจับไปทั้งคู่เลย
Mui.
เขาไม่ไหวแล้ว
Mui. Hilo.
กลับมาในความฝันอีกแล้วนะทุกคนนะ ก็ถูกเรียกอีกแล้ว แสดงว่าเรา ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วปะเฮ้ยเจ้ามุ้ยเฮ้ยเจ้ามูล เจ้ามูลอย่าทิ้งเราไป มานี่เร็ว ลาน่า เจ้ามูล เฮ้ย บอกนะ เอาเฮ้ย โอ้ แสดงว่าเราโดนพาตัวมาใช่ไหม อุ้ยมีคนอยู่อยู่เหรอ เรามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย คน เหมือน โอ้ เครื่องหอม เราเดินวิ่งไม่ได้นะ เดินอย่างเดียว ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย บ้านของใคร เดี๋ยวต้องวิ่งต่อ เจ้าของบ้านเขาไปไหนแล้ววะ ที่เขาดูแลเรามา เอานี่ไงเจ้าของบ้าน คุณป้า คุณป้าเอ้ยคุณลุง โอ้ เจ้าหนูฟื้นแล้วเหรอ
Tiai.
ไงบ้างล่ะ
Ti ona la na.
ข้าชื่อลาน่า
Rakuen.
ข้าชื่อลาขวน
La Quen.
เฮ้ย ลาขวน
Lana, Pama omena.
Moi.
เจ้ากำลังจะไปไหนเหรอลาน่า
Ilo.
ที่นั่น ไปตามหาพี่ชายของข้า
Tilai, Lana. Olai rakuen.
ต้องตามคุณลุงไปหรอ เฮ้ยนี่มัน เทคโนโลยี อะไรครับเนี่ย อะไรไม่รู้ จะขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เป็นกระดาษโน้ตดนตรีนะแล้วก็ มีน้อง มูนอยู่ด้วยในรูป ก็เป็นอุ้ยครอบครัวน้องมูนเหรอเต็มไปหมดเลย เด็กกับผู้ปกครองสักคนหนึ่ง นะ ลุงไหวไหมเนี่ย นี่อุ้ยอ๋อนี่ไง แสดงว่าต้องบรรเลงเพลงดนตรีเหรอ ให้เข้ากับจังหวะของหุ่นยนต์พวกนี้ ดี มันยากมากนะตัวเอง โอ้โห
Mhm.
ดูนี่นะนี่ เฮ้ย
Me.
นี่บอกนะคุณลุงเป็นผู้ก่อตั้งเจ้าพวกนี้อ่ะ
Mm. Mm.
โอ้เรากดได้โอเค เฮ้ย เอาใหม่เมื่อกี้มันคืออะไร1 2 3 4 5โอ้ ไม่ใช่หรอ โอเคโอเคงั้นเราเมื่อกี้เราไปดูรูปมาใช่ไหม แล้วก็คือน่าจะต้องอย่างนี้มั้ง ต้องเป็นอันนี้เป็นตรงกลางจึ๊ก หนึ่งนี่เป็นตรงกลางจุดตรงกลางแล้วมีเส้นรอบ แล้วก็อันนี้เส้นอยู่ขวาสุด มีเส้นอยู่ตรงกลาง แล้วก็ เส้นอยู่สองอัน ทางขวาอย่างนี้ น่าจะถูกนะ มันเป็นเหมือนสัญญาณที่ หุ่นยนต์ตัวแม่ส่งมา ให้ เจ้าลูกพวกนี้ ถูกไหมเนี่ย โอเคนะครับทุกคนฮะก็ สำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน ผมขอไปทำความเข้าใจและก็เดี๋ยวกลับมาในการต่อใน part หน้านะครับผม สำหรับ part นี้ไว้เจอกัน บ๊ายบาย